สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ใครได้ที่หนึ่งจัดอันดับราศี มีลุ้นรางวัล งวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2565 คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงว่าราศีไหนบ้างที่มีลุ้นรับโชคค่ะ เอาละค่ะไม่รอช้าเรามาเริ่มกันเลยที่อันดับที่ 5 ค่ะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีเมถุน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายน ถึงวันที่ 14 กรกฎาคม หากจะถามเรื่องของการเงิน ก็บอกได้เลยว่าชาวราศีเมถุน มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ในอีกไม่ช้าไม่นานนี้เลยค่ะ ส่วนใหญ่จะได้เงินจากการลงทุน หรือการงานที่ทำมาเนิ่นนานแล้ว ถ้าจะหวังโชคลาภแบบเฉพาะหน้า ลงทุนปุ๊บรวยปั๊บ อันนี้ยากนิดนึง ต้องระวังกันหน่อยนะคะ มาต่อกันที่อันดับที่ 4 เลยค่ะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีมีน ชาวราศีมีน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มีนาคม ถึงวันที่ 12 เมษายนนะคะ ในช่วงโค้งสุดท้ายปลายปี ดวงการเงินของชาวราศีมีนดีมากๆ หากจะหวังเรื่องเงินทอง ก็มีโอกาสได้สมหวังดังใจหมาย แต่ถ้าหวังเรื่องโชคลาภบอกเลยว่าเงียบมากๆ ช่วงนี้ต้องเน้นขยันลูกเดียว เพราะยิ่งขยันมากก็ยิ่งเข้าใกล้ความรวยมากขึ้นเท่านั้นค่ะ มาต่อกันที่อันดับที่ 3 แล้วนะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีกุม ชาวราศีกุม หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 13 มีนาคมค่ะ มหาโชคหล่นทับเลยก็ว่าได้นะคะ เมื่อดวงโชคลาภมาเยือน โชคลาภก็เลยพุ่งเข้าใส่แบบไม่ได้ตั้งใจ นอกจากนี้ชาวราศีกุมยังมีโอกาสได้รายได้เพิ่มมากขึ้น ถ้ายิ่งทำการค้าการขายทำธุรกิจก็จะยิ่งมีโอกาสรับทรัพย์ ช่วงปลายปีค้าขายดี มีโอกาสได้เงินถุงเงินถัง ก็คราวนี้นี่ล่ะค่ะ มาต่อกันที่อันดับที่ 2 แล้วค่ะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีเมษ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึงวันที่ 13 พฤษภาคมค่ะ ดวงการเงินโดดเด่นมองจากทางช้างเผือกยังเห็นเลยนะคะ เนื่องจากดาวอังคารที่เป็นดาวประจำตัวของคุณ สถิตอยู่ในภพการเงิน ส่งผลทำให้ดวงการเงินโดดเด่นของจริง แถมดวงโชคลาภก็มา เอาแล้วค่ะ งานนี้ชาวราศีเมษมีโอกาสได้ลาภสมใจหมายแน่นอนเลยนะคะ และเราก็มาส่งท้ายกันที่อันดับที่1ค่ะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีมังกร หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มกราคม ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ค่ะ รวยปังดังเว่อร์เลยนะคะ ชาวราศีมังกรดวงมีเกณฑ์โชคลาภหล่นทับ ได้รับโชคใหญ่ ดวงมีเกณฑ์ได้ลาภเพราะบุญหนุนนำ นอกจากจะมีโอกาสได้เงินจากการทำงานแล้ว ยังมีโอกาสได้โชคได้ลาภอีกด้วยค่ะ หากช่วงนี้ขยันทำบุญ ยิ่งมีโอกาสได้ลาภมากเกินคาดเลยนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงจัดอันดับราศี มีลุ้นรางวัลประจำงวดวันที่ 1 ธันวาคม 2565 ค่ะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ